เสียงเตือนจากเครื่องรับสัญญาณที่ไม้เท้าดังขึ้น เมื่อแม่เหล็กที่ปลายไม้ สัมผัสกับทางเดินแม่เหล็กที่เคลือบด้วยสารเฟอโรแมกเนติก ผลงานวิจัยจากนักศึกษาและอาจารย์มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรี ที่ต้องการนำขยะอันตรายมารีไซเคิล ต่อยอดเป็นชิ้นงานที่สร้างประโยชน์ให้แก่สังคม โดยนำผงถ่านไฟฉายเสื่อมสภาพแล้ว ที่มีส่วนผสมของซิงค์และแมงกานีสนำไปสังเคราะห์ได้สารเฟอโรแมกเนติก ที่มีคุณสมบัติเป็นแม่เหล็ก จากนั้นนำไปผสมกับปูนและฉาบลงบนอิฐหนาประมาณ หนึ่งมิลลิเมตร ทำเป็นทางเท้า ใช้นำทางผู้พิการทางสายตา ใช้ควบคู่กับไม้เท้าที่ติดแม่เหล็กไว้ตรงปลาย แรงดูดจากแม่เหล็กทำให้ผู้พิการเดินไปถึงจุดหมายได้อย่างปลอดภัย
สารเฟอโรแมกเนตเนื่องจากว่าคุณสมบัติของสารเฟอโรแมกเนตข้อหนึ่งก็คือเป็นแม่เหล็กอย่างอ่อนๆ แล้วก็ ด้วยคุณสมบัติของสารเฟอโรแมกเนตที่ไม่ละลายน้ำแล้วก็ทนกับความร้อนนะคะ การนำมาเคลือบผิวอิฐทางเท้าที่จะต้องตากแดดตากฝนอยู่นอกอาคารเนี่ยนะคะ ก็จะสามารถใช้งานได้ดีขึ้นค่ะ
ส่วนกล่องสีขาวขนาดเล็กชิ้นนี้เป็นเครื่องไอโซนาอุปกรณ์ช่วยนำทางสำหรับผู้พิการทางสายตา ผลงานจากอาจารย์มหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวง โดยใช้คลื่นเสียงอัลตราโซนิก ความถี่ สี่สิบ กิโลเฮิรตซ์ เป็นตัวตรวจจับสิ่งกีดขวาง เมื่อคลื่นนี้กระทบโดนสิ่งกีดขวาง เครื่องจะสั่นเตือน โดยตรวจจับสิ่งกีดขวางได้ตั้งแต่ระดับศีรษะถึงเอว รัศมีประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบ เซนติเมตร ผู้วิจัยบอกว่าการออกแบบเอื้อให้กับผู้พิการทางสายตา โดยเน้นให้มีขนาดเล็ก ใช้งานง่ายและราคาถูก เพื่อให้ผู้พิการทางสายตาเข้าถึงอุปกรณ์นี้ได้
เพราะปกติแล้วเนี่ยผู้พิการเขาจะมีแค่ไม้เท้าขาว ตัวเนี้ย Standard White Cane เนี่ยไม้เท้าขาวเนี่ยมันตรวจจับสิ่งกีดขวางได้แค่ระดับพื้นล่าง ซึ่งไอ้ตัวเนี้ยก็จะมาตอบโจทย์นะครับ ตัวนี้ก็จะตรวจจับสิ่งกีดขวางระดับเอวถึงศีรษะนะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อผู้พิการใช้เครื่องไอโซนาเนี่ยคู่กับไม้เท้าเนี่ยก็จะป้องกันสิ่งกีดขวางได้ทั้งตัวเลย
ผลงานเพื่อผู้พิการทางสายตาทั้งสองชิ้นนี้ เพิ่งได้รับรางวัลจากงานประกวดสิ่งประดิษฐ์นานาชาติที่ไต้หวันที่ผ่านมา อย่างเครื่องไอโซนาก็มีการผลิตเพื่อแจกจ่ายฟรีให้กับผู้พิการทางสายตา ในจังหวัดทางภาคเหนือกว่า สองร้อย เครื่อง ต้นทุนเครื่องละกว่า พัน บาท ขณะที่ไทยมีข้อมูลว่ามีผู้พิการทางสายตากว่า หนึ่งแสนสามหมื่น คน แต่อุปกรณ์ที่ช่วยในการดำรงชีวิตประจำวันมีน้อยมาก และมีราคาสูงนิชการแววคล้ายหงส์สำนักข่าวไทย อสมท รายงาน